เป็นรายละเอียดสำหรับเครื่องยนต์กลไกที่คนขับรถยนต์ทุกท่านจะต้องรู้ ภาพด้านขวามือที่ท่านเห็นนี้เป็นเครื่องยนต์จริงๆไม่ได้เล่นกลให้ท่านเห็น ต่อไปนี้ผมจะเล่ารายละเอียด ที่คนขับรถยนต์หรือผู้ใช้รถยนต์ทุกท่านนั้น มีความจำเป็นจะต้องรู้ ถ้าท่านรู้แล้วท่านสามารถเซฟหรือประหยัดเงินค่าซ่อมค่าใช้จ่ายต่อปีนั้นได้อย่างมหาศาล เพราะรถยนต์ที่ใช้ทุกวันนี้บนท้องถนนพังเพราะไม่รู้ เพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะบอกวิธีการรู้ถึงวิธีการป้องกัน ฟังก่อนที่จะพัง พังแล้วฟังที่หลังจะมาโทษดวงวาสนาไม่ดีไม่ได้ครับท่าน วิธีการใช้รถแบบปลอดภัยข้อแรกก็คือระบบเบรกเวลาท่านจะออกตัวจากบ้านหรือจะออกตัวจากที่ทำงาน วิธีการก็คือเอาเท้าเหยียบลงไปที่แป้นเบรก แล้วทำการ เหยียบ3ครั้ง 1 2 3 ครั้งที่ 4 ให้ท่านเหยียบเบรกเอาไว้ แล้วทำการสตาร์ทเครื่องยนต์ ขณะสตาร์ทเครื่องยนต์นั้นเครื่องยนต์จะต้องติดและแป้นเบรกนั้นจะต้องยุบตัวลงเล็กน้อย จากความรู้สึกของขา นั่นแสดงว่าระบบเบรกของท่านนั้นใช้งานได้ดีใช้งานได้ปกติ แต่ถ้าแป้นเบรกของท่านนั้นไม่ยุบตัวลงแสดงว่าระบบเบรกของท่านนั้น ไม่สามารถใช้งานได้ดีได้อย่างปกติเบรกทั่วไปเนื่องจากว่าระบบสูญญากาศนั้นทำงานผิดพลาด นั่นเอง ถ้าท่านเหยียบเบรกแล้วแป้นเหยียบเบรกไม่ยุบตัวลงนั่นหมายความว่า ระบบสูญญากาศหรือว่าที่รู้จักกันทั่วไปก็คือหม้อลมเบรกนั้น แผ่นไดอะแฟรมด้านในอาจจะฉีกขาด นั่นเองข้างในก็จะเป็นแผ่นไดอะแฟรม หรือ ท่อลมนี้ อาจจะรั่ว วิธีการทดสอบง่ายๆโดยการดึงข้อต่อจุดนี้ออกมาโดยใช้คีมเป็นคลิปล็อกใช้คีม แล้วดึงออกมา ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นก็คือ จะมีลมดูด เข้าตรงท่อนี้ วิธีการดูง่ายๆก็คือเอามืออุด นิ้วมืออุด นิ้วมือของท่านนั้นจะต้องเป็นรอย โดยการถูกดูดของลมดูดเข้าไป ลมดูดเข้าไป ลมนั้นจะต้องมีแรงดูดมากพอเบรกจึงนิ่มนวลได้ ถ้าลมไม่มีดูด เดี๋ยวเราไปดูต่อไปว่าเกิดจากอะไร นี่คือปั๊มลม ที่คนทั่วไปรู้จัก แต่จริงๆแล้วมันเป็นปั๊มสุญญากาศ ที่สามารถสร้างแรงดูดให้กับหม้อลมนั้นได้อย่างมหาศาล ที่สามารถที่หยุดรถได้น้ำหนักเป็นตันๆนั้น อย่างแน่นิ่งได้ นี่คือความสำคัญของแม่ปั๊มตัวนี้นั่นเอง แม่ปั๊มตัวนี้ส่วนมากแล้ว รถยนต์รุ่นใหม่ๆ จะใช้แม่ปั๊มติดกับเครื่องยนต์ โดยการขับของเฟืองด้านใน แต่ก็มีรถยนต์บางรุ่นที่ใช้ลมหรือว่าผลิตลมหรือผลิตสุญญากาศนั้น จากตูดปั๊มไดชาร์จหรืออัลเทอร์เนเตอร์ นี่คืออัลเทอร์เนเตอร์ที่มีบทบาทอย่างยิ่งในการทำให้รถยนต์ของท่านนั้นมีกระแสไฟฟ้าใช้ได้ตลอดระยะเวลาในการขับขี่ เพราะฉะนั้นในรถยนต์บางรุ่นก็จะมี2รูปแบบแบบหนึ่งผลิตไฟฟ้า แบบที่2จะเป็นด้านหลังเราเรียกว่าตูดไดก็จะมีหน้าที่หลักในการสร้างลม ให้ออกมาเหมือนเช่นกันกับปั๊มลมตัวนี้นั่นเอง สำหรับรถยนต์บางรุ่นที่เป็นรถยนต์นั่งเก๋ง บางรุ่นจะใช้ลมดูดจากระบบท่อไอดีนั่นเอง โดยลมดูดของระบบท่อไอดีนั้นเข้าไปสู่ ตัวเครื่องยนต์ โดยลมดูดนั้นก็จะเป็นลมดูดเข้าเครื่องยนต์ แล้วต่อท่อมายังหม้อลมที่ท่านเห็นเมื่อสักครู่ ความสำคัญต่อไปก็คือระดับของน้ำมันเบรก น้ำมันเบรกก็จะมี คำว่า max min ระดับต่ำระดับสูง เพราะฉะนั้นระดับของน้ำมันเบรกที่ดี จะต้องอยู่ในระดับสูงตลอดเวลา นั่นหมายถึงเบรกนั้นไม่มีจุดรอยรั่วใดๆทั้งสิ้น ที่เห็นถัดมาก็คือแม่ปั๊มเบรก แม่ปั๊มเบรก เป็นตัวกำลังหลักในการสร้างแรงดันให้กับระบบที่นำน้ำมันต่างๆนั้น ผ่านไปยังระบบ ล้อสี่ล้อ ไม่ว่าจะเป็นล้อหลังหรือล้อหน้านั่นเอง เพราะฉะนั้นปัญหาอย่างหนึ่งของแม่ปั๊มก็คือรถยนต์บางท่านอาจจะเบรกน้ำมันหาย น้ำมันเบรกนั้นหายไปไหนไม่ทราบสาเหตุ สาเหตุที่มันหายก็เนื่องจากว่า ระบบกลไกข้างในนั้น หรือว่าแผ่นไดอะแฟรมนั้นเกิดการรั่วไหล จึงทำให้น้ำมันนั้นถูกดูดไปเข้าเครื่องยนต์ในรถยนต์ของท่านที่เป็นรถยนต์ลักษณะของใช้ลมดูดของเครื่องยนต์ นั่นเอง ความสำคัญต่อมาก็คือการที่เบรกนั้น มีการแตก หรือเบรกรั่ว เบรกรั่วนั้นเป็นอันตรายเป็นอย่างยิ่ง หลายท่านเบรกไม่แตก เบรกไม่รั่ว แต่ท่านต้องย้ำเบรก ย้ำบ่อยๆ เบรกจึงอยู่ นั่นก็เป็นเพราะว่าสาเหตุมีสองทาง ทางแรกก็คือผ้าเบรกนั้นห่าง ท่านจะเหยียบเบรกแต่ละครั้งต้องมีการย้ำนั่นเอง นั่นคือที่มาของผ้าเบรกนั้นด้านหน้าอาจจะห่าง ซึ่งเป็นผ้าเบรกดิสเบรกที่ใช้งานมานานผ้าเบรกนั้นหมด ด้านหลังเป็นผ้าแบบดรัมเบรกใช้งานมานานอาจจะหมดนั่นเอง เพราะฉะนั้น ท่านต้องเปลี่ยนผ้าเบรกใหม่ในกรณีที่ย้ำๆแล้วเบรกไม่สูงคือเบรกต่ำนั่นเอง อีกกรณีหนึ่งก็คือคนขับรถนั้นจะต้องย้ำบ่อยๆจึงจะเบรกได้ กรณีแบบนี้ให้ท่านก้มลงไปดูที่ล้อไม่ว่าจะล้อใดล้อหนึ่งจาก4ล้ออาจจะมีรอยรั่วของน้ำมันเบรกซึมออกมาเพราะฉะนั้น การรั่วการซึมของน้ำมันเบรกไหลออกมานั้น มีโอกาสหรือมีส่วนทำให้อากาศนั้นไหลเข้าไปในระบบเพราะฉะนั้น การที่ท่านต้องย้ำเบรกอยู่บ่อยๆนั่นหมายถึงระบบเบรกนั้นมีอากาศไหลเข้าไป ท่านจะต้องทำอยู่2อย่างคือ1ไล่ลมออกจากระบบเป็นการทำแบบชั่วคราวให้เดินทางไปถึงที่หมายปลายทางได้ วิธีการที่2ก็คือให้ช่างทำการถอดเปลี่ยนจุดที่มีรอยรั่วท่ออาจจะแตกหรือแม่ปั๊มกระบอกต่างๆอาจจะมีรอยรั่วให้ทำการเปลี่ยนซ่อมแล้วอาการก็จะดีขึ้น อันตรายใกล้ตัวที่คนขับรถยนต์ส่วนมากแล้วไม่เคยรู้กันก็คือ น้ำในหม้อน้ำนั้นมีความร้อนสูง จนเป็นผลทำให้เครื่องยนต์นั้นร้อนจัดหรือว่า overheat นั่นเอง เพราะฉะนั้นเมื่อเครื่องยนต์ร้อนจัดเป็นที่มาของเครื่องยนต์นั้นเกิดความชำรุดเสียหาย เพราะว่า60% ของเครื่องยนต์ที่ใช้ณปัจจุบัน ความร้อนนั้นสามารถทำให้เครื่องยนต์นั้นสามารถพังได้ในพริบตา ภาพเหล่านี้และต่อไปนี้จะเป็นการอธิบายถึงระบบระบายความร้อนของรถยนต์ว่ามันทำงานได้อย่างไรนี่ก็คือหม้อน้ำของรถยนต์ จะสังเกตเห็นว่าหม้อน้ำมันก็จะมีท่อบางๆหลายๆเส้น ในแนวตั้ง เมื่อเครื่องยนต์นั้นทำงาน ความร้อนที่เกิดจากการเผาไหม้นั้น จะเกิดขึ้นสูงมากภายในผนังกระบอกสูบและบริเวณโพรงทั้งหมดที่อยู่ในเสื้อสูบรวมทั้งฝาสูบนั่นเอง เพราะฉะนั้นหม้อน้ำเป็นส่วนประกอบหนึ่ง ที่นำเอาความร้อนจากการเผาไหม้ของเครื่องยนต์นั้นไหลออกไปสู่ภายนอกทำให้เกิดการระบายความร้อนโดยพัดลมและส่วนหนึ่งก็ถูกปัดเป่าโดยน้ำที่ท่านวิ่งจากด้านหน้าไปด้านหลังแล้วทำให้ลมนั้นปะทะจากข้างหน้าไปข้างหลังทำให้ความร้อนนั้นพัดถูกหายไปนั่นคือการแลกเปลี่ยนความร้อนเอาความเย็นเข้ามา นั่นเอง วิธีสังเกตง่ายๆว่าระบบระบายความร้อนของท่านนั้นปกติหรือไม่วิธีแรกก็คือ หลังจากท่านขับรถไปประมาณ20นาทีแล้วหรือมากกว่านั้น ให้ท่านจับท่อดู เปิดฝากระโปรงออกมา แล้วหันหน้าเข้าหาเครื่องยนต์ นี่คือเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์แก๊สโซลีนหรือเครื่องยนต์ดีเซลก็ตามเปิดฝากระโปรงออกมาแล้วจับดูท่อท่อน้ำนั้นก็จะมีอยู่2ท่อท่อหนึ่งจะอยู่ด้านล่างคือเส้นนี้ ท่อหนึ่งก็จะอยู่ด้านบนคือเส้นนี้ ทั้งสองท่อนี้จะยึดติดอยู่กับหม้อน้ำ เพราะฉะนั้น สองท่อนี้ความร้อนจะต้องเท่ากัน ความร้อนที่พูดถึงนี้ก็คือความร้อนของน้ำที่อยู่ในท่อจะต้องมีอุณหภูมิที่เท่ากัน ลองทดสอบดู ถ้าท่อนั้น มีอุณหภูมิความร้อนที่ไม่เท่ากัน แสดงว่าการไหลวนของน้ำออกจากหม้อน้ำเข้าสู่เครื่องยนต์นั้น ผิดปกติ เนื่องจากว่าวาล์วน้ำนั้นไม่เปิดนั่นเอง นี่คือลักษณะของวาล์วน้ำโดยมากแล้วจะติดตั้งไว้ที่ท่อทางเข้าของเครื่องยนต์ ทางเข้าของน้ำจากหม้อน้ำนั้นเข้าเครื่องยนต์ เพราะฉะนั้นวาล์วน้ำมีโทษและมีประโยชน์เช่นกัน ประโยชน์ของมันก็คือรักษาอุณหภูมิของเครื่องยนต์นั้นให้คงที่ และทำการดันน้ำที่อยู่จากสูบ ดันน้ำที่เป็นสูบไกลจากด้านหน้านั้นให้มีน้ำไหลเข้าไปอย่างเต็มที่เท่ากันกับสูบที่หนึ่ง นั่นคือหน้าที่ของวาล์วน้ำแต่ถ้าเมื่อไหร่วาล์วน้ำนั้นเกิดการชำรุดเสียหายขึ้นมา ไม่เปิดหรือเสียทำให้น้ำนั้นไม่สามารถไหลวน ก็วิธีทดสอบง่ายๆโดยการจับดูท่อน้ำนั้นจะร้อนไม่เท่ากันอย่างที่ผมพูดเมื่อสักครู่นั่นเอง ต่อมาก็เป็นเรื่องราวของฝาหม้อน้ำนี่คือฝาหม้อน้ำรถยนต์ทุกคันจะมีฝาหม้อน้ำ รถยนต์บางคัน มีหม้อน้ำแต่ไม่มีฝาหม้อน้ำรถยนต์บางคัน มีหม้อน้ำแต่ ไม่มีฝาแต่จะปิดฝาตรงที่เป็นหม้อพักน้ำเพราะฉะนั้น หลักการทำงานของหม้อน้ำก็คือเมื่อเครื่องยนต์นั้นร้อน น้ำก็จะดันให้ฝาหม้อน้ำนั้นเปิด ข้างในฝาหม้อน้ำก็จะเป็นสปริง การเปิดของฝาหม้อน้ำนั้นก็จะดันน้ำไปพักไว้ที่หม้อพักน้ำ นั่นเอง พอรถวิ่งไปสักระยะหนึ่งอุณหภูมิของเครื่องยนต์ลดลงทำให้น้ำนั้นดูดกลับคืนมาที่หม้อน้ำเช่นเดิม เพราะฉะนั้น นั่นคือหลักการทำงานของระบบหล่อเย็นที่มีสภาพปกติ เมื่อไหร่ก็ตามที่ท่านเปิดดูฝาหม้อน้ำ หลังจากเครื่องยนต์เย็นปกติแล้วท่านจะสังเกตได้ว่าน้ำจะเต็มตลอดเวลา ที่เต็มก็เนื่องจากว่าการไหลวนของน้ำดันออกและดูดเข้านั้นเป็นไปอย่างปกติ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่ง เปิดน้ำดูน้ำแห้งน้ำหายท่านจะต้องเติมน้ำตลอดนั่นคือที่มาของการรั่วไหล การรั่วไหลนั้นสามารถสังเกตพื้นฐานได้อย่าง2แนวทาง แนวทางแรกสามารถมองเห็นตามท่อตามจุดทางเดินของน้ำต่างๆ แนวทางตรวจสอบที่2ก็คือการที่น้ำหายนั้นส่วนหนึ่งไหลเข้าไปเผาไหม้กับห้องเผาไหม้ที่เป็นส่วนผสมของน้ำมันเชื้อเพลิงนั่นเอง ทำให้ไม่ทราบสาเหตุว่าน้ำนั้นหายไปไหนนั่นคือที่มาของเครื่องยนต์นั้นชำรุดเสียหายไปมากแล้วท่านต้องนำรถเข้าไปที่ช่างหรือศูนย์บริการหรืออู่ที่อยู่ใกล้เคียงท่านนั้นทำการวิเคราะห์เพื่อซ่อมแซมต่อไป ระบบต่อไปที่จะพูดถึงก็คือระบบไฟฟ้าในรถยนต์ รถยนต์นั้นทุกคันจะต้องมีระบบไฟฟ้า ภาพที่เห็นนี้ก็คืออัลเทอร์เนเตอร์ อัลเทอร์เนเตอร์นั้นมีหน้าที่หลักในการผลิตกระแสไฟฟ้าเมื่อเครื่องยนต์นั้นสตาร์ทติดไปแล้ว แต่เมื่อช่วงเริ่มต้นนั้นมอเตอร์สตาร์ทนั้นจะอาศัยหรือนำแบตไฟฟ้าจากแบตเตอรี่นั้นเพื่อจะทำการสตาร์ท แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งรถยนต์ของท่านนั้นสตาร์ทเครื่องยนต์แล้วไฟแบตเตอรี่นั้นไม่ดับ หมายถึงไฟเครื่องหมายบวกลบด้านซ้ายมือสุดนั้นไม่ดับ เพราะฉะนั้นแล้ว การทำงานของระบบไฟฟ้ารถยนต์นั้นเมื่อท่านสตาร์ทเครื่องยนต์นั้นมันจะต้องดับเดี๋ยวผมจะทำให้ดู เห็นไหมครับมันจะต้องดับลง หมายถึงระบบชาร์จไฟฟ้านั้นทำงานปกติ แต่ถ้ามันไม่ดับแล้วเราจะทำไง วิธีแก้ปัญหาฉุกเฉินในยามที่ท่านนั้นขับรถไป แล้วมีไฟโชว์แบตเตอรี่นั้นขึ้นมา จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่อันตรายอย่างยิ่งเนื่องจากว่ารถยนต์นั้นใช้ไฟฟ้าในการจุดระเบิด ใช้ไฟฟ้าในการสนับสนุนสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆของรถยนต์ เพราะฉะนั้นวิธีต่อไปนี้เป็นวิธีการเบื้องต้นที่สามารถ นำพาตัวท่านเองนั้นไปถึงอู่ซ่อมรถหรือศูนย์บริการรถยนต์นั่นเอง นั่นคือการใช้วัตถุแข็งๆนั้นเคาะลงไปที่ ด้านท้าย แบบนี้ เคาะไป การเคาะนั้น จะต้องเคาะขณะที่เครื่องยนต์นั้นทำงาน วิธีการนี้นั้นเป็นวิธีการที่ใช้ได้กับรถยนต์บางรุ่น จริงๆแล้วก็สามารถเคาะได้ทุกรุ่นแต่ที่ผมบอกว่าใช้ได้กับรถยนต์บางรุ่นนั้นเนื่องจากว่า พื้นที่จำกัดในการใช้อุปกรณ์แข็งลักษณะนี้ในการเคาะ นั่นเอง ถ้าท่านเคาะแล้ว ท่านก็ไปดูที่หน้าปัดไฟนั้นจะต้องดับลงนั่นหมายความว่าระบบชาร์จนั้นทำงานปกติแล้วนี่ก็คือลักษณะของ ตัวแปรงถ่านที่ส่วนมากแล้วรถยนต์หรือว่าอัลเทอร์เนเตอร์ของรถยนต์นั้นจะมีอยู่ในตัวของมันเองก็คือเมื่อท่านมองเข้าหาตัวรถยนต์นั้นก็จะมีอยู่บางรุ่นบางคันก็อยู่ฝั่งซ้ายบางคันก็อยู่ด้านขวานี่คือตัวของอัลเทอร์เนเตอร์มีหน้าที่ในการชาร์จไฟฟ้าเข้าแบตเตอรี่ถ้าเมื่อไหร่ที่มีไฟเตือนขึ้นมาแปรงถ่านตัวนี้มันอาจจะสึกนั่นเอง ตอนนี้มันยาวใช้งานไปสักหลายๆปีมันก็สั้นลง การเคาะนั้นเป็นวิธีการ แก้ปัญหาเฉพาะหน้าไม่ใช่วิธีการซ่อมหรือไม่ใช่วิธีการที่ถูกต้องแต่ถ้าเราไม่ทำอะไรซะเลยมันก็จะเป็นการยากเกินไปที่เราจะประคับประคองรถยนต์นั้น ไปถึงที่หมายได้ เพราะฉะนั้น การที่มีไฟโชว์เครื่องยนต์รูปบวกลบขึ้นนั้นไม่ได้หมายความว่า ถ่านตัวนี้จะหมดเสมอไป อาจเป็นเพราะว่า ฟิวส์นั้นขาดก็ได้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าไดโอดนั้นมีการลัดวงจรก็ได้ เพราะฉะนั้นวิธีทางที่ทำที่ผมเล่าให้ฟังนี้เป็นทางเลือกที่คนขับรถยนต์นั้นสามารถที่จะทำได้นั่นเอง ระบบต่อไปก็เป็นระบบปรับอากาศ หรือว่าแอร์นั่นเอง หลายท่านเปิดแอร์แล้วไม่เย็น หลายท่านเปิดแอร์แล้วเย็นบ้างไม่เย็นบ้าง พื้นฐานของคนที่ใช้รถที่ต้องรู้ว่าแอร์ไม่เย็นนั้น ท่านลองดับเครื่องยนต์ แล้วมาจับดูที่คอมเพรสเซอร์นั้นเป็นอย่างไรบ้าง ปรากฏการณ์นั้นจะมีให้เห็นดังต่อไปนี้คือ 1 หน้าคลัตช์ต้องหมุนได้หน้าคลัตช์ต้องหมุนได้ นั่นหมายความว่าคอมแอร์นั้นไม่หลวม คอมแอร์นั้นไม่น็อก คอมแอร์นั้นยังทำงานได้ดี ต่อไปก็คือ ตรวจสอบโดยการสตาร์ทเครื่องยนต์ การสตาร์ทเครื่องยนต์นั้น จะมีวัตถุอยู่2อย่าง 2ส่วน ส่วนหนึ่งก็จะเป็นพูเล่ส่วนนี้ส่วนใน ถ้าท่านยังไม่เปิดแอร์มูเล่จะหมุนตลอดเวลา แต่หน้าคลัตช์คือตัวนี้ที่อยู่ด้านหน้าจะไม่หมุน แต่ถ้าเมื่อไหร่ท่านทำการเปิดแอร์หน้าคลัตช์ตัวนี้จะหมุนไปด้วยกันไปพร้อมกัน และจะได้ยินเสียงแต๊ก นั่นคือลักษณะการถูกดูดของแม่เหล็ก นั่นคือกรณีของคอมเพรสเซอร์ลักษณะของลูกสูบจะเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้ารถยนต์ท่านใดของที่เป็นรถยนต์ที่เป็นรุ่นใหม่ หรือรถยนต์ที่ค่อนข้างจะใช้โรตารี่ลูกสูบก็จะไม่มีหน้าคลัตช์นั่นเอง เพราะฉะนั้นการที่ไม่มีหน้าคลัตช์ท่านจะต้องไปพึ่งร้านซ่อมแอร์เพราะว่าไม่สามารถตรวจสอบได้ด้วยตาเปล่าได้ แต่ที่ผมพูดถึงนี้เป็นวิธีการตรวจสอบแบบขั้นพื้นฐานสำหรับคนขับรถยนต์ทั่วไปนั่นเอง เพราะฉะนั้นสายพานขาดก็เป็นไปได้ที่แอร์ไม่เย็นนั่นเอง การที่แอร์ไม่เย็นนั้นเกิดขึ้นได้หลายสาเหตุ แต่ที่ผมพูดถึงนี้สำหรับผู้ใช้รถจะพิสูจน์ด้วยตนเองเบื้องต้นอย่างง่ายๆ ก่อนที่จะถึงมือช่าง ต่อไปก็จะเป็นในลักษณะของวิ่งระดับกลางอากาศ หลายท่านใช้เครื่องยนต์ดีเซล Common Rail การตัดต่อกำลังการตัดต่อน้ำมันเชื้อเพลิง หรือว่าการควบคุมน้ำมันเชื้อเพลิงนั้นจะถูกควบคุมด้วย SCV valve นี่คือ SCV valve เมื่อท่านเปิดฝากระโปรงเข้าไปในรถยนต์ Common Rail นั้นโดยมากแล้วจะอยู่มุมขวามือของรถ นี่คือลักษณะของ SCV valve ถ้าท่านขับไปแล้วเร่งไม่ขึ้น ขับไปแล้วดับกลางทาง ขับไปแล้วเบาดับ โอกาสที่เกิดจาก SCV valve นั้น ขึ้นได้สูง เพราะฉะนั้น SCV valve CV valve บางครั้งก็ไม่ให้ตัวปัญหาที่ทำให้เครื่องยนต์ของท่านนั้นดับเสมอไป เพราะฉะนั้นมีหลายสาเหตุเหลือเกินที่ทำให้เครื่องยนต์นั้น เดินไม่เรียบเบาดับ หรือวิ่งไม่มีกำลัง แต่โดยมากแล้วถ้าวิ่งแล้วดับระหว่างทางหรือกลางอากาศ ส่วนมากแล้ว SCV valve หรือตัวควบคุมแรงน้ำมันนั้นจะเสีย ส่วนเครื่องยนต์ดีเซลที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลพื้นฐานก็จะเป็นสวิตช์ตัดต่อน้ำมันแบบตูดปั๊มนั่นเอง แต่นี่คือลักษณะของ SCV valve SCV valve ก็จะมีตัวสั้นมีตัวยาว ก็ หลังจากท่านประสบพบเจอปัญหานี้ก็ลองแวะเวียนเข้าไปที่อู่สอบถามกันดูได้ครับ ต่อไปก็จะเป็นในส่วนของน้ำมันเครื่องหาย น้ำมันเครื่องหายนั้นส่วนมากแล้วจะเกิดกับรถยนต์รุ่นที่ใช้งานมานานแล้ว ก็ปัญหาหลักก็คือเครื่องยนต์หลวม มีรอยรั่วตามจุดต่างๆนั่นเอง แต่ก็อย่าชะล่าใจนะครับ รถยนต์ใหม่ๆก็น้ำมันเครื่องหายได้เช่นกัน ก็ต้องฟังดูว่าหายจากอะไร เดี๋ยวลองมาฟังดู ปัญหาถัดมาก็คือระบบคลัตช์มีหน้าที่ทำให้รถยนต์นั้นวิ่งได้ และทำให้รถยนต์นั้นไม่สามารถวิ่งได้ก็เป็นไปได้เช่นกัน เพราะว่าคลัตช์นั้น ที่ผมพูดถึงนี้เป็นคลัตช์แบบ สปริงหวีแผ่นไดอะแฟรมแผ่นคลัตช์แผ่นเดียว ลักษณะของมันคืออย่างที่เห็นนี้ เป็นการ ใช้การตัดต่อกำลังโดยมีแผ่นคลัตช์อยู่ด้านใน ปัญหาที่เกิดจากคลัตช์ก็คือ 1 คลัตช์ลื่น วิ่งไม่ออก เร่งเครื่องยนต์นั้นมีแต่เสียง รอบ 2,000 3,000 วิ่งไม่ออกเหม็นกลิ่นไหม้นั่นเอง เพราะปัญหาของคลัตช์ก็คือ ออกตัว บางครั้งก็สั่น ออกตัวไม่ได้เรียบนั่นเอง เพราะปัญหาของคลัตช์ส่วนมากแล้ว คือ วิ่งไม่มีกำลังออกตัวสั่น บางครั้งก็ออกตัวก็กระตุกกระตุกนั่นเอง เนื่องจากแผ่นคลัตช์นั้นแข็งเกินไป แผ่นคลัตช์นั้นไม่ได้คุณภาพ ปัญหาของคลัตช์อย่างหนึ่งก็คือ แผ่นคลัตช์แข็งนั้นจะออกตัวเกียร์ 1เกียร์ 2นั้นกระตุกพอเกียร์ 4เกียร์ 5แล้วจะวิ่งเรียบ นั่นคือลักษณะของแผ่นคลัตช์นั้น มีความแข็งนั่นเอง ปัญหาต่อมาของหวีก็คือเวลา เหยียบคลัตช์แล้ว มีเสียงดัง ปล่อยคลัตช์นั้นเสียงเงียบ ก็คือลักษณะของลูกปืนกดคลัตช์นั้นเวลาคนขับเหยียบคลัตช์คลัตช์ก็จะวิ่งเข้าชนกับหวีจุดนี้ทำให้ลูกปืนนั้นเกิดการหมุน เพราะฉะนั้นเมื่อไหร่ที่คนขับเอาขาออกจากแป้นเหยียบคลัตช์นั่นหมายถึงลูกปืนนั้นหยุดหมุน คือที่มาของสาเหตุของคลัตช์นั้นไม่มีเสียงดัง และอีกอย่างหนึ่งกรณี จะสวนทางกันกับการเหยียบและดังปล่อยและหายก็คือด้านในนี้ก็จะมีลูกปืนเล็กๆอยู่ตัวหนึ่ง ลูกปืนตัวนี้ จะมีเสียงดังตลอดเวลาถ้ามันเกิดเสียหายขึ้นมา มันจะดังขณะที่ยังไม่เหยียบคลัตช์ แต่มันจะหายดังเมื่อเหยียบคลัตช์นั่นเอง สาเหตุที่เป็นอย่างนั้นเพราะว่าทุกครั้งที่คนขับนั้นเหยียบคลัตช์ คลัตช์นั้นจะถอยหาออกมาจากแผ่นจาก flywheel ทำให้เกิดการตัดต่อกำลังลูกปืนนั้นก็จะไม่หมุนนั่นคือที่มาของเสียงนั้นมันหายไป เพราะฉะนั้นปัญหาของคลัตช์นั้นถ้าให้ดี ต้องใช้แผ่นคลัตช์หรืออุปกรณ์ส่วนควบที่เกี่ยวกับคลัตช์เป็นของแท้เป็นของที่ติดกับรถหรือของดั้งเดิมอย่าไปดัดแปลงมัน ปกติแล้วมันเครื่องที่ทุกท่านเติมลงไป ส่วนมาก 90% นั้นจะถูกเก็บไว้ที่ด้านล่างของเครื่องยนต์ เราเรียกว่า อ่างน้ำมันเครื่องนั่นเองอ่างน้ำมันเครื่องข้างในก็จะมีส่วนที่เป็นนูนๆนี้ก็จะเป็น ฝักบัวฝักบัวนี่จะต่างจากฝักบัวในห้องน้ำที่หลายท่านอาบน้ำ นั่นคือจะมีน้ำออกแต่ฝักบัวตัวนี้จะมีน้ำมันเครื่องนั้นดูดเข้านั่นเองเพราะฉะนั้น ฝักบัวนั้นไม่ได้ทำให้น้ำมันเครื่องนั้นหายหรือแห้งแต่เมื่อไหร่ที่ฝักบัวนั้นสกปรก มันจะทำให้เครื่องยนต์นั้น เกิดโอกาสที่จะชำรุดเสียหายได้เนื่องจากว่าช่องทางเดินของฝักบัวนั้นอุดตันนั่นเองแต่วันนี้เราจะมาเล่ากันถึงเรื่อง น้ำมันเครื่องหายนั้นหายได้อย่างไรบ้าง ข้อแรกก็คือ เครื่องยนต์หลวม วิธีสังเกตง่ายๆก็คือ ควันจะออกท่อไอเสียสีขาวๆเมื่อท่านเปิด หรือว่าดึงเหล็กวัดก้านวัดน้ำมันเครื่องออกมาก็จะมีควันพุ่งออกมา นั่นคือเครื่องยนต์หลวม มันหายไปกับการเผาไหม้กับน้ำมันเชื้อเพลิงในจังหวะดูดและจังหวะอัดนั้น เครื่องยนต์จะทำการปิดวาล์วทั้งสองตัวพร้อมกันคือวาล์วไอดีและวาล์วไอเสีย เพราะฉะนั้นในจังหวะนี้ เครื่องยนต์จะทำการ เกิดการลุกไหม้ระหว่างน้ำมันเครื่องและน้ำมันดีเซลหรือน้ำมันแก๊สโซลีนนั้นพร้อมๆกันคือที่มาของเครื่องยนต์นั้น น้ำมันเครื่องหายนั่นเอง ต่อไปก็คือ มีรอยรั่วตามจุดต่างๆ ต่อไปก็คือซีลหมวกวาล์ว เครื่องยนต์ไม่หลวมแต่ว่าซีลหมวกวาล์ว หลวมทำให้เครื่องยนต์นั้น มีควันออกขาวที่ ท่อไอเสียนั่นเองก็ ส่วนมากแล้วจะใช้งานเป็นเครื่องยนต์ที่ใช้งานกันมานานถึงจะมีอาการลักษณะนี้นั่นเอง